สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยและทางต่างประเทศเบิดสุผู้สุคน สิมาขึ้นเฮือนใหม่เขาเจ้ามื้อนี้อันเขาเจ้าอันบอกเนาะมื้อวานนี่มื้อนี้ก็เลยสิมาขึ้นเฮือนใหม่เฮือนใหม่เขาเจ้าก็บ่ได้อยู่ไกลพี่น้อง อยู่อันเข้าไปทางข้างกำแพงวัดบ้านเฮานี่แหละ ก็เลยสิพากันย่างไปเนาะ <laughs> ไปกับน้องน้อยสองคนมื้อนี้บ่ฮู้ว่าคนหลายแล้วบ่เนาะย่างเข้าไปทางกำแพงวัด มื้อนี้บรรยากาศก็แบบเย็นพี่น้องเย็นคักเนาะ ไปขึ้นเฮือนใหม่กับเจ้า ยังบ่ทันเห็นจักเทื่อสาวสุขก็สิไปเบิ่งครั้งแรกนี่แหละเนาะว่าสิงามส่ำใด คือสิงามขนาด ที่มีขี้ตมนี่ก็คือฝนตกเด้อซะพี่น้องฝนตกมื้อคืน ตอนกลางคืนเนาะฝนตกเลยมีขี้ตม ระวังพลาขี้ตม อุยตายอุยตายขี้ตม เป็นขี้ตมดินดากเนาะมาติดพื้นเกิบ หมู่สาวสุกก็จักมาแล้วบ่เนาะยังบ่ได้แชตหา <laughs> ไปเข้าไปเบิ่งนำกัน
ได้ยินเสียงกะโหลงควายแล้ว
โอ้
โอ้ คนหลายเดะ
กะโหลงงัวกะโหลงควาย คนกำลังหลายเนาะ
เด้ๆเห็นแล้วควาย
เด้ควายเขาเจ้าเอาควายมาเลี้ยงในนี่ มาเลี้ยงในเดิ่นโรงเรียนพี่น้อง เดิ่นโรงเรียนประถม
อืม
อันนี้คือเป็นเดิ่นโรงเรียนประถมเขาเจ้าเข้าโรงเรียนอยู่เนาะ เข้าห้องแล้วเดี๋ยวนี้เขาเจ้าพากันเข้าห้องไปแล้ว เออเพิ่นกำลังเพิ่นกำลังเฮ็ดพิธี โอ้ มื้อนี้ก็เป็นมื้องามยามดีเด้พี่น้อง เป็นเดือนสามออกใหม่สามค่ำ เดือนสามลาวออกใหม่สามค่ำเนาะมื้อนี้นะไป
ไปฟ้อนโยะโยะ
<laughs> อันนี้ก็เป็นอันวัดวัดเฮานั่นแหละพี่น้องนี่ เห็นบ่เนาะ
เห็นแล้ว
อันนั้นคือหลังคาศาลาการเปลี่ยนศาลาโรงธรรมกำลังสร้าง อืมครั้งแรกคือกันเนาะน้องน้อยก็ยังบ่ทันเห็นเนาะเรือนเขาเจ้า
อืม ครั้งแรก
คนกำลังเริ่มทยอยมา โอ้ เห็นแล้วพี่น้องเห็นแล้ว แนมไปเห็นแล้วเรือนเพิ่นเป็นทรงโมเดิร์นเนาะ โมเดิร์นอันที่ทางฝั่งไทยเพิ่นนิยมฮิตกันกำลังสร้างเรือนแบบทรงโมเดิร์นหั้นน่ะ แบบผู้ดีแบบเป็นตาแพงเป็นตารักหั้นนะ
ไปเราไปเบิ่งพร้อมๆกันเลย
ไป ไปเบิ่งพร้อมๆกันเลยพี่น้อง
ลุ้นเด้
เราสิไปอยู่หม้องใดดีน้อมื้อนี้ <laughs> รู้สึกตื่นเต้นเนาะ รู้สึกแบบอายๆจั่งใดบ่รู้
ป๊อ เรือนงามขนาด
โอ้งามเนาะ
งามอีหลี
เรือนงามอีหลีทรงโมเดิร์น ไปเฮาก็ไปนั่งอยู่ในพุ่นล่ะ ไปเบิ่งก่อนค่ะว่าเขาเจ้าพากันเฮ็ดแนวใดเนาะมื้อนี้ก็สิคึกคื้นเป็นพิเศษพี่น้องเพราะว่าเป็นอันเดือนสามออกใหม่สามค่ำเป็นมื้อที่ว่าเฮาอันบูชาบูชาอันถังข้าวถังน้ำหั้นนะพี่น้องเนาะเป็นมื้อบูชาถังข้าวถังน้ำผูกแขนงัวควายหั้นนะเป็นมื้องามยามดีแบบอันเพิ่นว่าอิหยังก็คำก่อนที่เพิ่นเว้าอะนะลืมแล้วแม่มารท้องแวบอย่างประมาณนี้แหละเราสุกจื้อบ่ได้เนาะ <laughs> ยาวโพด ให้ถ่ายดีว่าจะไปถ่ายดี
มาถ่าย
มาถ่ายกำลังคั่วยังไง
แม่ คั่วแพะ
โอ้คั่วแพะ
หัวแพะ
แม่จัดไปแล้วหาโตมานี่
โอ้ไปหาโตพุ่นนะ
หาโตเลย
ถ่ายไปแล้วประกอบชวนสักตัวนึง
นี่
กินกันสดๆเลยเนี่ย
ซอยจุบ่
แมน
จุจุ
ถ่ายต้นไอ้ซอยจับ
ยัง
จูงัวน่ะมันธรรมดาต้องจูแบ่มัน
จุแบ่
ซอยจูแบ่เท่าอันเท่าซักสมผัสวิไล
จุจุงัวยังน้องๆอันนี้จุแบ่เลยนี่
เข้ากองไว้มี
ซอกอันผู้สาวอยู่พุ่นไหนแด
อันน่ะเมียหายเด้อเมียหายเด้อ
เพราะที่เอาอีกจากสองคนมาเมีย
ได้เพิ่ม
อ่านั่นเองไปเบิ่งรถอยู่ YouTube
เดี๋ยวกูสิแซ่
จงเป็นผู้มีเมียเลยเด้อโอ้ยไอ้ไอ้ไอ้เบิ่ง
หลายขนาด
แม่ตุ้ยแม่ตุ้ยแต่ก็ทำอะไรไม่ได้แต่ก็มอง
จีมักเพชรสิเฮ็ดแจ่ว
โอ้ยใส่ดิบเลย
ลูกแม่มาเนี่ย
ติดบ่ได้
ไปให้เราซอยจุให้เบิ่งก่อน
เบิ่งกระเจ้ากินซอย
ซอยจุให้เบิ่งแน่
ซอยจุซอยจุอ่าไม่ไม่ไม่เข้าซอยจุด้วยนี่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 
แม่
กำลังซอย
เจ้ามากินน้ำแห้งนั่นได้นี่เจ้ากินโซ
โอ้ยเฮากินบ่ได้ซอยจุ
นี่ดินี่ดิเอาแบบตัวเอาสุกไปด้วยไหมเพิ่นกินนี่
แบบสดๆเลย
เอาตัวเอาสุกนะซอยให้ผู้สาว
ซอยงัวยังน้องอันนี้ซอยแบ่สดๆเลย
อันนี้โมเมนต์งัวเด้อมันวันนี้เป็นแบเด้อ
ซอยงัว
แก้มกับเราข่าวเมือง
ซอยงัวยังธรรมดาเนาะซอยแบเลย
โชว์แน่
ใกล้จะเป็นพ่อครัวต้องคอยจีซอยหมด
แม่บอกครัวซอยไปถึงอ้าว
มา
ขนมอะไร
ของแท้
ขอน้ำหลายๆหน่อยโพดเลย
พ่อน้ำละลายเอาไปอีก
มาแล้วหมูเลย
เต็มจอกเลยเด้
เฮายังกินบ่ได้เฮายังเงินแสบท้องอยู่
ไปกินอยู่สิเดี๋ยวมา
ยังบ่ได้กินข้าวเด้
โดยโดย
มามาเอาใส่ผ้าขาวนี่เอามาเป็นเบี้ยเจ้าหน่อยเขาออกมา
โดยโดยโดย
เอากระดูกขา
เอากระดูกข้างนี้เอามาเมดนี่
อันนี้เจ้าของเงินเพิ่นเนาะ
เอามาอีกเลยค่ะหลายคน
นี่ยังอันนึง
เดี๋ยวเขาออกมาสิยาก
คั่วจากโตแล้วนี่ค่ะ
ตัวเดียว
ตัวเดียวอ๋อ
เอ้ามันไม่ยัง
เอายังกินบ่ได้ไปแล้วจังหน่อย
เย็นได้อีกเอาน้อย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 
เอาเจ้ากินโซ่แล้วไหม
กินโซ่กล้องเลยดิ
ไอ้มิงกินแล้ว
น้อย
มิงกินไส้โซ่นี่โอ้ย
มึง
กินไส้ไส้โซ่
น้อย
กินบ่ได้ดอกไส้นะ
ใส่บะ
แจ่วเพียขมๆนะ
ครับ
สุดยอด
ยอด
ขอซอยจุอันนี้เนื้อซอยจุใส่นี่
โมกล้ากินเนื้อดิบ ยังว่ากินเนื้อดิบ
ซอย
ไปไปเลยไปไปมึงเปิดกินแล้ว
เงินกับเจ้ากัน
เปิดกินดีไป
งามอีหลี
เงินโมเดิร์นเงินโมเดิร์น
โมเดิร์นขนาด
ทรง โมเดิร์นอันนี้อันยาน้อยเพิ่นก็มาแล้วพี่น้องครูบาครูบาเพิ่นก็มาครูบาเพิ่นก็มาบอกเขาเจ้า
อ๋อเฮือนงาม
งามเนาะทรงโมเดิร์นว้าวเป็นเฮือนในฝันเลยได้นี่นะ
แบบนี้แล้วแหละไปที่ให้
เฮือนในฝัน
สร้างให้เอาแบบนี้
งามขนาดพี่น้องเป็นเฮือนในฝันของชาวซุกเลยเนาะแม่เห็นเพิ่นแซ่อะไรก็โอ้งาม
ถ่ายถ่ายรูปไปน้ำมัน
งามเนาะครูบา
อืม
แม่นแหละงาม
แบบมีแบบมีระเบียงเนาะมาเบิ่งมาเบิ่ง
ไปส่งต่างประเทศบ่เดินถ่ายรูปไปพร้อม
เป็นทรงโมเดิร์นอันนั้นแหละ ว้างามแบบพอดีอยู่เลยเนาะ
พอดีอยู่ครอบครัวหนึ่งนะ
พอดีอยู่ครอบครัวแบบครอบครัวหนึ่งแบบน้อยๆค่ะนะงามอยู่คนก็กำลังหลายเพิ่นนั้นเพิ่นกำลังสิตั้งตู้เนาะเดือนสามออกใหม่สามคำเด้ก็ต้องแบบพิเศษแน่
ตั้งตัวกะคันมีเสียงเพลงก็สามารถบ่บ่สามารถถ่ายได้นะ
แม่นถ้าว่ามีเสียงเพลงกะสิผิดลิขสิทธิ์เนาะสาวซุกก็อาจสิบ่ได้ถ่ายแบบครบขั้นตอนเนาะพี่น้องก็สิถ่ายถ่ายแบบตอนที่บ่มีเสียงเพลงในหั่นแหละเนาะตอนมีเสียงเพลงก็อาจสิได้อันบ่ได้ถ่ายอาจสิได้ปิดคลิปไว้ก่อน <laughs> คนกำลังหลายมีแต่ไทบ้านเฮาเนาะนั่งเต็มอยู่ไปเฮาก็ไปหาบ่อนนั่งค่ะไป
มานาภิกขมุงภิกขุนังสมิติงวนังปัจจิมันจติสังลาสาวิรูปโภปัสสะสตินาคานังอธิปติมหาราสายสอุปกปติเอสิตังปริตังตุมหังคิปะเมวะสมิสาตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปรโสยถามณิโสติรโสยถาวิวาสันตุสัพพโลโกวินาศตุมาเตภวาชิตวามุนินโทตันเตสสะภวตุเตสยมังคลานิภุคหาติเทปุชเกนะสุทัตตาทังพรหมังเวโสเตสุติเมธิปกาปิทานัง
ตอนนี้เพิ่นกำลังพากันใส่บาตรพี่น้อง แต่ว่าสาวสุขนั้นบ่ฮู้คิดว่าเพิ่นใส่บาตรแล้วแล้วก็ก็เลยบ่ได้เตรียมเครื่องมา
นาปัทโลกาโตวะอาสัตตมะโตวะอาสะปุริสโตวะจันทหติอาสมิกะโกนาคุกุระอาหิวิสิกามานิ ปิปิอาสตาระสะสุการมาหิงสายคาระคสติ ตัวนานาโลกโตวานานาอุปตาวะโตวะอาลกังคันนันตุปานิทานาโตปะพยตถาคตัสสะ ทัสสะอุปปารานิโยทัส
ชื่ออะไรเนาะ ชื่ออะไรเนาะ นางก้อยตาปะ
เอาสื่อแท้เลย
นั่งเลยนั่งเลยนั่งนี่แหละ เจ้านายจะขึ้นเทิง
ตุ้ยแล้ว
อ๋อ ที่คิดว่าเกี่ยววันนี่เนาะ
โอ้สบายดีสบายดีจ้าสมี
เออสบายดี คิดว่าเกี่ยววันแน่เบิ่งอยู่อะไรวะ
โอเค ฮันน่าบ่จื้อเขาน้อย
ลูกแม่นี่เนี่ยคนงามเลย
บัดนี้เราก็สิซอยอันงานขึ้นเรือนเพิ่นเนาะพี่น้องซอยใส่ขันแล้วก็จดชื่อเลยแล้วจดชื่อ สุกเออสุกสันก็ได้สุกก็ได้ อยู่ทางเทิงเรือนเพิ่นก็กำลังเฮ็ดพิธีเนาะยังบ่ทันแล้วพี่น้องเราซอยเพิ่นทางลุ่มเอาเพราะว่าทางเทิงแบบ แบบ บ่ได้ขึ้นไปเนาะคนหลาย <laughs> ซอยเพิ่นทางลุ่มนี่ก็ได้เนาะซอยแล้วเพิ่นก็สิจดชื่อไว้ แล้วเราก็สิพากันนั่งกินอยู่นี่แหล้วเนาะ <laughs>
แนะนำเมนูดู
โอ้มื้อนี้ก็มีเมนูอันมีขนมจีนน้ำยา ขนมจีนน้ำยาข้าวปุ้นเนาะแล้วก็มีขั่วรวมมิตร มีมีแกงผักแล้วก็มีอัน ก้อยเนื้องัวเนาะ เราสินั่งนำเพิ่นเลย <laughs> จั่งสบายเนาะ
ถ่าย ลูกล่อหลายๆเด้อคนน่ะล่อๆหั่นเออจุ้ยหั่น
อันนี้คืออันรุ่นน้องเนาะ
<laughs> เออ
<laughs>
รุ่นน้อง รุ่นน้องก็ฮ้องอ้ายก็ได้ล่ะว่า
น่าน่ะ รุ่นน้อง
โจ้
น้องฮัก
ฮักน้องก็ได้สิเป็นหยัง
<laughs> บ่แม่นแนวเนาะ
เอ้า
ไปไปกินข้าวปุ้น
ฮักกันแพงกันล่ะวะ
เอาแม่โจอี
เนาะแม่พร ฮักกันแพงกันมันก็ดีล่ะ ฮัก ฮักมันก็มีหลายแนวฮัก
ก็ดีหั้นแหละ มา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 กินข้าวปุ้น
อาจารย์
บ่ธรรมดาเนาะคารมเพิ่นเนาะอาจารย์เพิ่นเคยสอนตอนเรียนพี่น้อง
อะไรไหม
เอาบ่มานั่งกันบ่ก้อย มานั่งทีแรก
คนกะประมาณนี้เนาะหลายเติบ
อันนี้คือก้อนหินตั้งไว้เออเต็งไว้ยานัน แอร์ปูโต๊ะปิวลมแฮงมากินข้าวปุ้น
เอาเรื่องน้ำไปเลิกดอก มื้อเช้าคุณ
มาเฮ็ดข้าวปุ้นกิน
คืออย่างวะ
เอ้าตัวถามชื่อเรา
พูดแล้วอยู่
แต่บ่รู้ชื่อ
ลืม
เอาเราคือพาไป
เออใช่ไหม
มามาเฮ็ดมาเฮ็ดข้าวปุ้นกินพี่น้อง ใส่หอมรวม ลมหนาว อยากผิงแดดเลยตอนนี้ ตักเอาน้ำข้าวปุ้นก่อน สีเป็นตาแซ่บเนาะน้ำข้าวปุ้น เฮ้ยเอานี่มา นี่ หอมเป็นตาแซ่บขนาด ซีมมันก่อน แซ่บ เข้มข้นแฮง น้ำข้าวปุ้นเพิ่น ลาวเขาเอิ้นข้าวปุ้น ข้าวปุ้นข้าวโจร <laughs> ฝั่งไทยมันเอิ้นขนมจีนน้ำยาเนาะ แซ่บนะข้าวปุ้น จัดโต๊ะก่อนพี่น้อง เดี๋ยวสาวตุ๊กสิขอตัวกินข้าวปุ้นก่อนเนาะพี่น้องบัดนี้ <laughs> ลมแฮง ให้ตากล้องเฮาไปกินข้าวปุ้นนำกัน อืมครับ ตอนนี้ก็ให้ตากล้องเฮามากินข้าวเนาะพี่น้อง
อันนี้อะหยังเกาะรวมมิตรเนาะ
ครัวรวมมิตร โอ้ตอนนี้ แซ่บบ่น้องน้อย หมูมาแล้ว นี่ มีแต่แนวแซ่บๆ บรรยากาศประมาณนี้เลย ຮູ້ສຶກແບບວ່າຮົ່ມເຢັນແຮງມື້ນີ້ເນາະ ແບບບັນยากาศดีๆเลย ຂຶ້ນເຮືອນກໍແບບຮົ່ມເຢັນ ຕູ້ເຂົາເຈົ້າຍັງບໍ່ທັນໄດ້ເປີດ ອ້າວ ເຈເຕຍມາແລ້ວແມ <laughs> ເພິ່ນຊິໄປຂຶ້ນໄປຜູກເທິງເຮືອນບໍ່ ໝູ່ສາວສຸກຫາກໍມາພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນຊິຂຶ້ນໄປເທິງເຮືອນ สาวสุขบ่ได้ขึ้นไปเนาะ คนหลาย บรรยากาศมื้อนี้มีลม ทางพุ้นเขาเจ้าก็กำลังอั่นชุมนุมกัน ซอยจุ๊ คั่วแพะ <laughs> แซ่บบ่น้องน้อย แซ่บน้องน้อยเพิ่นว่า มามามาเดี๋ยวสาวสุขสิกินอันข้าวปุ้นต่อเนาะ แซ่บอีหลีข้าวปุ้น อืม <laughs> จักหน่อยเขาเจ้าเปิดเพลง เปิดเพลงแล้วผิดลิขสิทธิ์เด้อจักหน่อย <laughs> บ่ได้ถ่ายลง กินขั่วรวมมิตรก่อน
มาแต่โดนแล้ว
อือ เออ
ยูทูบเบอร์
อืมพี่น้องหมู่สาวสุข <laughs> เพิ่นอายกล้องเนาะ มามามานั่งนี่ซอยอยู่นี่แหละ อืม มาเข้ากล้องนำแหน่เจ๊เตี๋ยคนงาม
เบิ่งสภาพแต่งตัว
ฮะเพิ่นหากันมายับเข้ามาแดดน่ะ จักหน่อยเขาเจ้าเปิดตู้แล้วจักหน่อยน่ะ มื้อนี้ก็เป็นเดือนสามออกใหม่สามค่ำเนาะ ม่วนเลยคึกคื้นเลย แซ่บขนาดน้องน้อยเพิ่น <laughs> เอ้ยอาเต้หนาวบ่อาเต้หนาวบ
ย่อมเลยย่อมย่อมเลยย่อมสามมือย่อมสามมือย่อม
่
อยากได้สับนั้น
เอ้ยเพิ่นเพิ่นจะจับไม่ถูก
ย่อมมันจะดีซ้ำจังเลย
เพิ่นจะจับไม่ถูกเตี้ย
ได้สีนี่คู่มือมันย่อมย่อมแต่ละเถื่อมันแดงออกเลยย่อมแดงออกเลยย่อม
อ้ายสั่งเด้อาเต้โอ้ยเพิ่นจะจับไม่ถูกเลยเตี้ยเพิ่นจะเอาไม่ถูก
จอกเท่าจุยนี่
<laughs> ลูกเจ้าของเฮือนเนาะ
เชิญมึงมานั่งหวังนี่เด้ออีเด้อ
ตาฮักขนาดเลย อ้ายเพิ่นแนมแต่ของกิน เพิ่นจะกินของกินมาจากนี่โอ้ยน้ำลายย้อย
น้ำลายไหล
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 เพิ่นเห็น เพิ่นอยากจับเอาไม้ถูอันนี้เด้นี่
คนดื้อ
อ้ายเด้ๆมือเพิ่นน่ะเพิ่นสิยื้อเอาเตี้ย อ้าตาซังขนาดจักเดือนแล้วนี่เอ้ยแฮก
หนาวไม่ว่ากันนะเจมส์ได้สิคิดฮอด หา
ห้าเดือน ห้าเดือนแล้วตาซังขนาดเลย เฮ้ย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 บ่ได้ให้
บัดกลับมาฮอดบ้านเนาะหอมสองเทื่อเด้อตาเศร้าก็สองแรงก็สองเจ้ามัก
ตอนนี้สาวสุกกะได้มาแต่ขึ้นเฮือนใหม่เข้าเจ้าแล้วเนาะพี่น้องขึ้นเฮือนใหม่เข้าเจ้าในบ้านนี่แหละเนาะเฮือนที่สาวสุกไปขึ้นก็เป็นเฮือนเจ้าของร้านรับโอนเงินไทยลาวที่สาวสุกมักโอนนำเพิ่นเป็นประจำเนาะเวลาที่พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นมักโอนเงินมาทำบุญเนาะเพิ่นก็ <laughs> เสียงรถน้องหลายเนาะพี่น้องอยู่แคมทาง รถกายทางรถบรรทุกรถแก่ของเนาะก็เลยน้องๆมื้อนี้บรรยากาศแบบเย็นๆเนาะพี่น้องบรรยากาศอันมีลมพัด บรรยากาศแบบดีๆเลยมื้อนี้ มาแต่ขึ้นเฮือนใหม่เขาเจ้าแล้วม่วนหลายพี่น้องมื้อนี้เป็นเดือนสามออกใหม่สามค่ำเนาะเดือนสามลาว เพิ่นก็ขึ้นเฮือนในมื้องามยามดีเนาะขึ้นเฮือนเดือนสามเดือนสามลาวออกใหม่สามค่ำม่วนหลายพี่น้องเพิ่นเปิดเพลงดังเนาะอยู่พุ้นค่ะอยู่เฮือนเขาเจ้าตอนนี้เขาเจ้าก็ยังบ่ทันได้เซากินดอกสาวสุขข้างมาก่อนเนาะสาวสุขก็เลยมาปิดคลิปอยู่เฮือนถ้าว่าปิดคลิปอยู่พุ้นย้านผิดลิขสิทธิ์เนาะ <laughs> เพราะว่าเขาเจ้าเปิดเพลงม่วนหลายตอนนี้กำลังเต้นรำวงอยู่แต่สาวสุขมาก่อน <laughs> สาวสุกกาจะขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และเป็นกำลังใจให้ครอบครัวสาวสุขเซโน Beauty แหน่เด้อพ่อแม่พี่น้อง สบายดี บาย